พี่น้อง เจอแล้วครับ เป็นพืชเลยครับ สองหมู่
งาม คนงาม
1 2 3
พร้อมมาเลยพี่น้องบ่ต้องเสี่ยงเลย
ผลงานมื้อนี้ พอใจแห้งครับผม พอใจแต่พอใจปานใด สวัสดีพี่น้องอีกรอบครับผม
สวัสดีค่ะคลิป 3พี่น้อง
เจอกันอีกคลิป3พี่น้องเจอไว้2หมู่ด้วยครับหมู่บักใหญ่ๆเลยแหละ
เสือห่อแล้ว
ใส่ห่อเสือนะครับบัดทีนี้
เต็มแล้วค่ะ
ตัวนี้เต็มแล้ว
กระตากับถุง
ป่ะพี่น้องลุยกันเลยครับ
ขึ้นไหว
เห็นไว้แล้วเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนเลยตัวน้อยๆกันบ่นี่
พี่น้อง
นี่น้อยๆนี่
นี่ดอกเขาโรยไว้ขนาดนี้ คันถือฝนมือแรงนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ถึงนี้
แต่คันเฮามาช่วงบ่ายๆเนาะงามเนาะ
เมื่อวานนะ
แม่น
กระส่วนอยู่บ่แม่นดอกพี่น้องเมื่อวานจากมาอยู่มาบ่ได้ครับเมื่อยหลาย
ฝนตกน้ำ
ฝนตกน้ำ หมู่นี่พี่น้องใหญ่ๆเลยครับเบิ่ง พี่น้องลุยกันเลยครับ มื้อนี้ถือว่าหมานสุดๆเด้อพี่น้อง ในรอบปี
หมานคัก
เห็ดละโงกมาเศร้าครับ
ลังมี
ร
รอบนี้แหละคักแห้ง <laughs> เฮ็ด
อบแรกเข้ามากับเห็ดละโงกพี่น้องเห็ดหลายเติบ
ตัวบ่มีคนมาหยาดมาหาพี่น้องเขาบ่ได้เข้ามาพี่
เขาบ่มาครับทางนี้
บ่แม่นฟังซี่บ่ทางนี้
โอ้
นี่แม่นฟังซี่
บ่ได้กินข้าวกินน้ำดอกเด้อมื้อนี้ นั่นอิ่มทิพย์อยู่พี่น้อง ตัวใด
มันไกลๆมือ
ยามมันมีก็เก็บเอาก่อนล่ะพี่น้องเอ้ยจะน้อยก็เข้าหน้าหนาวแล้วล่ะครับนี่
มันก็เบิดเฮ็ดแล้ว
เห็ดปวกเลยจะน้อยก็เบิดแล้วครับเห็ดแนวอื่นสิบอกล่ะ ส่วนมากเห็ดปวกเนี่ยเขาสิมาทิ้งท้ายฤดูแหละ แต่สิมีเห็ดไข่ครับเห็ดไข่เขาสิออกช่วง ปลายฝนต้นหนาวอยู่เห็ดไข่ พี่น้องเห็นอยากขั้นมือเนาะอยากเก็บอยู่เนาะเพิ่น
น้องก็อยากเก็บนะ ถือฝนเนาะ
เห็ดนี่สิอยู่น้ำทั่วป่าเลยเด้เสื้อบ่ เนาะ
มันโพนหน่อย
เดี๋ยวจะไปซื้อมีดใหม่ก่อนมื้อนี้ เพิ่นมีอยู่มั่งอยู่เฮือนมีบ่ น่าจะมีไว้อยู่เนาะ
มีดงัดเห็ด
มีดงัดเห็ดปวก
ด้ามยาวโพด คิดอยู่ได้ว่า ไปซื้อด้ามสั้นๆ ก่อนนะ
ต้องด้ามสั้นๆ ตัวนี้มันอยากเกะกะเนี่ย
ถอนมาเลยพี่น้อง บ่ต้องแพงหรอก
หมู่บ้านตัวนี้สิเป็นหมวกอยู่เด้เนาะ
เป็นหมวก
เออ คือบางทีเฮาย่างหันหน้าไปทางอื่นนะ
แต่เฮาย่างมานี่
ย่างมานี่แหละ
แต่บ่ได้ย่างเข้ามา
เออ บ่ได้ย่างเข้า เฮาย่างหันหน้าไปทางอื่น
มันเมื่อยนำเด้ เฮาบ่เลยบ่
เมื่อวานนี้กลับบ้านก็เกือบ 10 โมงกว่าเลยครับพี่น้อง กลับบ้าน มาตี 4 เข้าป่าตี 4 กลับบ้าน 10 โมงกว่า เมื่อยหิวข้าวนำเมื่อวาน มาเด้อแม่ผัดเลย
พี่
พี่หยังเอา
พี่แต๋วเด้อ
พี่แต๋ว พี่แต๋วคนโคราช
เพิ่นชื่อจังใดเนาะ ลืม เออนะ FC
ที่โทรมาดีๆ นั่นบ่
พี่ ไอ้ยังพี่นิดลำนะ บ้าน
อ๋อ
แซว
ทิพวรรณ
ทิพวรรณเนาะ
ทิพวรรณ พินิจลำ
ส่งข่าวดีเด้อ
ส่งข่าวดีๆ ครับ บ่ได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ FC บ่าวเจิดก็มีแต่คนหาเห็ดล่ะพี่น้องเอ้ย แนวอัน
บ่หาก็มี เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย
คนบ้านนอก เขาไปอยู่กรุงเทพฯ คนเบิ่งคลิปก็คือฮอดบ้านเนาะ
คือฮอดบ้าน
เคยเก็บเห็ดไปอยู่กรุงเทพฯ 20 ปี 30 ปีจังซี้ ช่วงนี้แฮ่งแต่โควิด ไปไสมาไสบ่ได้นำ
คนเพิ่นแฮ่งบ่ เพิ่นว่าบ่ได้กินเห็ดมาเป็น 10 20 ปีแล้วเพิ่นน่ะ
ช่วงนี้ขนส่งก็รู้สึกว่าช้าๆ เด้อครับ ช้า
แม่น พู้น
อันนี้เอาบ่ดอกกัน ใส่หัวเสือพี่น้อง ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ก็จุ่มอย่างใหญ่เลยได้ไหม
แม่น เสียดายเมื่อวานเฮาบ่แนม ไปพี่น้อง ไปต่ออีกหมู่หนึ่งพี่น้อง
ตรงไปเลย
ไป พี่น้อง เออ หลากหลาย
แต่กำลังบานเด้
นี่กำลังบาน
เนาะ
กำลังบาน
แต่มื้อวานเฮามาก็สิแนมบ่เห็น
บ่เห็นหรอก
จุ่ม
ปวกนี่แนมยากครับ
กะจุ่มดำๆ นี่แนมบ่เห็นเลยแหละ แนมสายตาเฮา
สายตาพอส่ำนี่
เฒ่าแล้ว
บ่ทันแล้ว เฒ่าอีกอยู่ หยิบอันเดียวกันแน่ หยิบมาใส่มือให้แน่นี่ ง่าไม้นี่ นี่ สิดึงไว้ให้ มือบ่ว่าง เออ ถ้าได้เก็บเมื่อวานนี่สิงามแฮงเห็ดมื้อนี้
เนาะ
เสียดาย จั่งใดก็เห็ดเฮาแหละ จั่งเหลือเป็นของเฮาเนาะ เห็ดปวกนี่ เห็ดป่นเด้อครับพี่น้อง ตำแจ่วเห็ดปวก ต้มจืดกะแซ่บครับผม เฮ็ดลาบกะแซ่บ
ต้มจืดกระดูกหมูเด้อพี่น้อง
แม่น ต้มจืดกระดูกหมู โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง น้ำหวานได้แหละ
ใส่เห็ดปวกจุ่มมันจักหน่อย เอ้ย แซ่บ
ใส่ไปเฮ็ดก้อย เฮ็ดลาบครับ ลาบเห็ดปวก
ลาบกะแซ่บ
ลาบกะแซ่บ ต้มจืด ผัดกะเพรากะแซ่บพี่น้อง เฮ็ดได้หลายเมนูครับ เห็ดปวกนี่ เฮ็ดส้มก็ได้เนาะ ส้มเห็ดปวก แต่เฮ็ดบ่เป็นครับ ส้มเห็ดปวก ได้ยิน เคยเห็นแต่เขาเฮ็ด
แต่สาวจิมมักแต่ป่น
แม่น ป่นกินกับข้าวเหนียว
ป่น กับผัก แซ่บคัก
ผักติ้ว ยอดผักติ้วเนาะ
เนาะ
อู้ บ่มากครับ
หิวข้าว
หิวข้าวพี่น้อง เอาข้าวมาส่งเนี่ยพี่น้อง อยู่ในป่านี่ พี่น้อง อีกหลายเด้อครับ นี่ดันไม้ขึ้นนี่ บางครั้งการถ่ายก็สิบ่สมบูรณ์แบบปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าด้วยสถานที่ เป็นง่าไม้ เป็นนั่นเป็นนี่ครับ มันสิบ่ถ่ายยากจักหน่อย ภาพอาจสิบ่ได้งามปานใด
คันบ่เข้ามานี่ โอ้ย เน่า
เน่าภายในมื้อนี้แหละเห็ด ถ้าบ่เข้ามา เดี๋ยวสิเตรียมเสื้อแล้วเด้อพี่น้อง ง่าไม้ผุๆ ทับอยู่พี่น้อง เห็ดถืกฝนมื้อคืนนี่แหละ ก็เลยเป็นแบบ
กำลังบาน
กำลังบาน เมื่อคืนนี่ฝนจะตกแฮงบ่แฮงบ่รู้ครับ แต่ว่าตื่นขึ้นมาเป็นลิ่นๆ นะ มื้อนี้
โอ้ย มี คันจูมอย่างงามเลย ขายาวๆ
นี่แหละจูมงามเลยเห็ดมื้อนี้เนาะ ยามเก็บม่วนเด้อพี่น้อง พี่น้องยามล้างเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่งจน
นั่ง
แอวแข็งเบิด
แอวแข็งหมดแหละ เห็ดนี่ขายาวเลย ขายาวแฮง ที่ผ่านมาเฮาได้เก็บคักปานนี้บ่
บ่
ปีนี้คักเลยเนาะ
ปีนี้คักอีหลี
บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง คนบ่หลาย เขาบ่ฮู้ว่าเห็ดอันนี้ออก เขากำลังแล่นหาเก็บเห็ดป่าอยู่พี่น้อง เห็ดละโงก
เขาหัวเห็ดปวกออก
เขาบ่ฮู้ว่าเห็ดปวกออกพี่น้อง
อันนี้เฮามาฟุก
แต่มีสองคนดอกเห็นเก็บอยู่ พี่น้อง สองหมู่เกือบเต็มเสื่อเลยครับนี่ ไปหาต่อพี่น้องมาที่นี่
ดอกกำลัง
นี่ดอกน้อยบ่ เซาเมื่อยก่อนเด้อพี่น้อง บ่เว้าดอก
<laughs> เสียงเศร้า ย่างดุดป่าหาพี่น้อง
เอาเสือ
พูนองค์ ไป เข้าไปได้บ่พี่น้อง
ได้ ได้
มาหกหก
เดี๋ยวถอดกระเป๋าก่อนเนาะ อีกหนึ่งครับผม จูมกันนี่
งาม กำลังงามเลย
พี่ดีหัวไตแขน เอาจิ้มใกล้ๆก่อนนะ ป่าแตกแล้ว
ป่าแตก
เมื่อยบ่เนาะพี่น้อง นั่งเบิ่งคลิป เมื่อยแขนบ่ ถือโทรศัพท์
ทางนี้เมื่อยแฮงเลยเนาะ
ทางนี้เมื่อยกว่า
ยืดยืด
เมื่อยก็สู้คือเก่าแหละครับ
ดุดดุด มุดมุด งามปานนี้
แต่เห็ดดอกเดียวก็ยังเก็บเนาะ อันนี้เห็ดตั้งเป็น 20 30 ดอก นี่พี่น้อง จิ้ม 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 เออ เห็ดงามๆ พู้นดอกหนึ่งไกลๆ เออ พี่น้องเจออีกแล้วครับนี่ เป็นพืชเลยครับ สองหมู่
ทั้งถุงทั้งกระตา
ย่านได้ถอดเสื้ออีก พี่ สักพี่ก็มี พี่เด้พี่
โอ้
พี่ พี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้อง เอา งัดเลย นี่ก็หมู่ใหญ่เติบเลยพี่น้อง
แต่ดอกขาสั้นๆ เนาะ
หม่องนี้ขาสั้น
ดินเขาบ่อ่อน ดินเขาแข็ง
ดินแข็ง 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 ขาเห็ดก็เลยสั้น ขาสั้นคือคนเกิดหน้าแล้งเนาะ
โอ้ย หลุด
มันโตนี่เปียกเบิดเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าเปียกฝนตกใส่ได้เปียกไอ้ฝนตกเมื่อคืนแล้ว น้ำฝนเขาค้างนำใบไม้ครับผม
เฮาก็ย่างหูเอาเปียกเบิด
นี่เบิ่งโตสาวกิมเด้อพี่น้องนี่ คือมาแต่ดำนานะ
<laughs> คุยกับขี้ต้มเพราะว่า
เหยียบเห็ดเด้อนั่น นี่เด้ นี่
อ๋อ ตัวนี้ก่อน เก่ง หมูลูก
ๆ เฮ้ย เขาไปดำนาก็งามกว่านี้อยู่
<laughs> มีมูลแฮง ดุดเด้เนาะ
ดุด ดุดมุดละพี่น้อง
ดุดอุ้มใหม่
เอาพี่บ้างไกล ดีที่เป็นโทรศัพท์ถ่ายเนาะ แต่เป็นกล้องถ่ายเมมเต็มไปเลยเด้ ปีที่แล้วใส่กล้องถ่ายเด้อพี่น้อง แป๊บเดียวก็เมมเต็ม แป๊บเดียวก็เมมเต็ม ใครเนี่ยปีนี้ใส่โทรศัพท์ ความจุหลายๆ มันก็เลยถ่ายได้โดนแน่ เห็ดดอกน้อยเนาะ
เห็ดดอกต่ำๆ
มีสูงอยู่สองสามหมู่ที่เฮาเก็บ เก็บตอนแรก
ๆ ดอกน้อยบ่เอา
น้อยนี่ ยามไปล้างก็ล้างยากยากเลยพี่น้อง เหยียบเห็ดเด้อทั้ง หม่องนี้ค่อยเนี่ยเก็บง่าย โล่งๆ
ขาเขาสุดแล้วแหละพี่น้อง บ่ต้องงัด เลิกก็ได้ดอก เห็ดปวกนี่ขาเขาบ่ยาวปานใด
ดินแข็ง ดินแก่นเนาะ
ส่ำนี้เอง
ฟังซี่ออกแล้วบ่
บ่แน่
บ่แน่เลยเนาะ กลับไปนี่ไปฟังซี่บ่จะเข้า
เบิดแล้ววะ
เด้อ เหี่ยเด้อ นี่ดิ เห็นบ่นี่ ไป เหลือทั้งพีแล้วบัดทีนี้
หลายบ่
มีเนี่ยอยู่ หลายไปจังสิบ่หลายแม่นบ่ ไป พี่น้องเนี่ยเห็นหน่วยบักกะดันมันว่างอยู่ ทำปนใส่เห็ดปวก ต้นบักกะดันหลาย อู้ ที่ไหนเอาได้บ่ สองดอก มื้อนี้อาจสิสายกว่าเมื่อวานเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่ 4 โมงครับ มื้อนี้ ตอนนี้มันจักโมงแล้วบุญ
3 โมงกว่า
นี่เก็บเห็ดมามีมื้อนี้แล้วพี่น้อง เว้าอีหลีเลย ตั้งแต่ถ่ายคลิปมา
ใช่
เห็ดมื้อนี้ว่าได้เก็บหลายนะ เก็บคักอีหลี คักบ่คักก็
หล่นกะต่า ห่อเสื้อ ใส่ถุงยาง
ใส่ถุงยาง ใส่เสื้อ เสื้อก็สิเต็มแล้ววานี้ พี่น้อง พุ้น ทางพุ้นอีก ปวกดอกน้อย
จับแฮงก็บ่ได้
ปุ๋ยมาห้อยไว้ มื้ออื่นจะมาเก็บเขาเนาะ <laughs> หมู่นี้นะสิบ่แม่นแนวที่ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง ถ้าใส่ปุ๋ยนี่เพราะว่าคือสิบ่เกิดดอก เพราะเป็นของธรรมชาติ โอ้ย นี่ อย่าฟ้าวเมื่อยเด้อ เก็บให้เบิดกัน สู้เขา สู้เขา
เจ็บแอว
สู้ สู้ สู้
ก้มหลายพี่น้อง เจ็บแอวเบิดละ
เดี๋ยวสิเอิ้นหมอนวดมานวดให้ดอก มีหมอนวดอยู่ พูดแม่พี่น้อง โอ้ ได้ไงกัน
เข้าไปจังใด
ได้ เดี๋ยวสิบอกให้เก็บ แล้วก็ไม่แห้งไม่เป็นกัน พี่น้อง สาวจิมก็ดำนาขึ้นจากนาไปแล้ว
โอ้ ลูก
ผลงานมื้อนี้นี่พอใจแฮงครับผม บ่พอใจส่ำนี้สิพอใจส่ำใดเนาะ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกนี่หลายเติบเด้อครับ ข้างล่างตะกร้านี่เป็นเห็ดระโงกเด้อครับนี่ เห็ดระโงกกับเห็ด
หมานอีก กับเห็ด หมานกว่าเมื่อวานอีกค่ะ
หมานกว่าแฮง พี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับผม พี่น้องก็ต้องชอบแล้วเนาะ เห็ดหลายปานนี้ ต้นไม้บังไว้ออกเนี่ยต้นไม้ พี่น้อง พี่น้องก็เห็ดปวกเด้อ เห็ดปวกกับเห็ดตับเต่าเด้อครับอยู่นี่ เห็ดตับเต่ากับบังเอิญย่างไปพ้อก็มีแต่ดอกงามๆ
ข้างล่างค่ะ
ก็เลยเก็บเอาพี่น้อง เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อครับ ตอนนี้ก็ 10 โมง ซ้ำเมื่อวานเลยพี่น้อง เมื่อวานก็ 10 โมงเข้าบ้าน แต่มื้อนี้สิได้หลายกว่า
หมานคัก
หมานคักหมานแน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาลุ้นอีกพี่น้องว่าสิหมานบ่
เก็บก็บ่ค่อยได้สวยงามปานใดดอกค่ะ เขา บ่ ฝนเนาะ ฝนแล้วก็
เออ
ดินเขาเมือกไหมพี่น้อง
แม่นครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกครับผม ก็สิเลยเป็นลักษณะนี้แหละ
หมู่ลูก
เข้าบ้านพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้อง เอา สาวกิมบอกกับพี่น้องเนี่ย
เมื่อยค่ะ
เมื่อย บอกคำเดียวเมื่อย
มุดหลายพี่น้อง
หมดหลาย
ก้มเงยก้มเงย เขาอยู่นำอุ้มไม้เนาะ
แม่นมันต้องก้มนะครับ มันต้องก้มมันต้องก้มตลอด
เดี๋ยวก็พ้อกันเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเจอกันคลิป
คาดว่า เห็ดสิออกเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าดินเขาเปียกแห้งค่ะ
เดี๋ยวก็เจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ